วันนี้พี่จะมาสมัครเน็ตฟรีให้น้องๆดูกันเลยนะครับ เป็นของ ทรูมูฟ นะ เล่นตั้งแต่ใส่ซิมอะใส่ซิมกดเบอร์สมัครนะครับ แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างยังไงตั้งแต่แรกสุดไปจนถึงแก้ไขแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับน้องๆพี่จะต้องทำการ เอาซิมใส่ไปในมือถือก่อนนะครับผม
သို့ပြောင်းရန် ကျေးဇူးပြု
นะครับภาษาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนะ
၍လေးကို နှိပ်ပါ။
โอเคแล้วเรากดหนึ่งนะครับ
คุณเปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนึ่ง โทร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟองแชนแนลนะครับ วันนี้พี่จะมาสมัครเน็ตฟรีให้น้องๆดูกันเลยนะครับเป็นของ ทรูมูฟ นะเล่นตั้งแต่ใส่ซิมอะใส่ซิมกดเบอร์สมัครนะครับแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างยังไงตั้งแต่แรกสุดไปจนถึงแก้ไขแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับน้องๆก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าซิมของ ทรูมูฟ เท่านั้นนะครับผมก็พี่มีหลายซิมนะเออจะเห็นว่าพี่มีหลายซิมมากเพราะว่าพี่ทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับก็ต้องทดลองเองนะครับผมก็ จะใช้เป็นซิมนี้นะครับของ ทรูมูฟ ซิมโซเชียลนะฮะ โซเชียล ห้าจี นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรจะใช้งานได้ไหมนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นนะครับน้องๆถ้าเกิดว่าคลิปของพี่มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับเดี๋ยวพี่จะเอาความรู้เด็ดๆไปเสิร์ฟที่หน้าจอทุกวันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องมีฟองแชนแนลเนี่ยอัปเดตข้อมูลแล้วก็อัปเดตช่องใหม่แล้วนะครับผมก็จะพยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับน้องๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าวิธีการเป็นยังไงครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะต้องทำการเอาซิมใส่ไปในมือถือก่อนนะครับผม นี่นะฮะ ซิมนี้ก็เคยใช้สำหรับการทดสอบอินเทอร์เน็ตอยู่หลายครั้งอยู่นะน้องๆนี่นะครับ เป็นของ ทรูมูฟ นะครับนี่นะ แล้วก็น้องๆนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับเพราะว่ารหัสเน็ตตรงนี้เนี่ยเราสมัครกับทาง ทรูมูฟ นะครับเราไม่ได้มีการแก้ไข ไอ พี หรือว่าไม่มีการแก้ไข เอ พี เอ็น ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราทำตามกฎหมายแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเล่นแบบสบายใจได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะทำการถอดซิมก่อนนะ เอาละซิมเก่านะครับ ซิมนี้เป็นซิมสำหรับการทดสอบทำคลิปเท่านั้นนะครับน้องๆเบอร์โทรต่างๆน้องๆไม่ต้องติดต่อมานะครับเพราะว่าพี่ไม่สามารถรับได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ทำเสร็จปั๊บพี่ก็ถอดออกเลยนะฮะใครที่จะติดต่องานอะไรต่างๆก็ ติดต่อมาทางอีเมลนะครับที่ให้ไว้นะครับโอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน ปรึ๊บ เอาละ โอเคครับน้องๆ ตอนนี้พี่ก็ใส่ซิมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการเช็คยอดเงินให้น้องๆดูนะครับ ว่ามันมีเงินหรือไม่มีนะครับ ผมดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ในส่วนของอ่าโอเคนะครับศูนย์บาทศูนย์สตางค์นะครับผมแล้วก็วันคงเหลือยังมีนะครับ ใช้ได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ยังพอเหลือเดือนอีกนิดหน่อยนะฮะซิมนี้แสดงว่าต้องใกล้ปลดเกษียณแล้วแน่เลยนะเนี่ยโอเค เดี๋ยวพี่จะกดรหัสนี้นะครับ คือดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ปึ๊บ โอเค นะแล้วก็รอเวลานะครับ ข้อความเข้าน่าจะไม่นานมากนะอ่ะขณะนี้คุณมีโปรโมชั่นนี้อยู่แล้วค่ะ อ๋อ พี่กดสมัครไปแล้วเหรอ อืม โอเคนะฮะ เป็น กัมพูชา ห้าจี ซิมนะครับ กัมพูชา ห้าจี ซิมนะครับ กดสมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วทีนี้หลายคนเจอว่า พี่ กดสมัครไปแล้วภาษาเปลี่ยนมาทำยังไงนะ เดี๋ยวพี่กดให้ดูเลยนะครับน้องๆ เอ่อ เก้าสามศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็โทรออกไป เดี๋ยวพี่จะโทรคุยให้ฟังเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
To change the language to English, please press two.
นะ
မြန်မာဘာသာသို့ပြောင်းရန်ကျေးဇူးပြု
นะครับภาษาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆนะ
၍လေးကို နှိပ် ပါ။
โอเค แล้วเรากดหนึ่งนะครับ
คุณเปลี่ยนมาใช้ภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนึ่ง โอเคนะครับผมก็เรียบร้อย นี่คือวิธีการเปลี่ยนแบบเสร็จสรรพครบจบกระบวนการเลยนะครับน้องๆ ใครที่เป็นแบบว่าภาษาต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วมันไม่ไม่ได้นะครับ น้องก็กดแบบนี้เลยนะครับ น้องก็จะสามารถใช้งานได้ ก็โอเคนะครับน้องๆสำหรับใครที่ดูคลิปพี่อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องมีฟอง Channel ด้วยนะครับผมวันนี้มาสมัครเน็ตฟรีให้ดูแล้ว แล้วก็แก้ไขให้ดูด้วยนะสำหรับใครที่เจอปัญหา แล้วภาษาเปลี่ยนนะครับ ก็กดโทรไปตามเบอร์นี้ แล้วก็ฟังเสียงแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดหนึ่งเท่านั้นนะครับ เรียบร้อยทุกอย่างครบจบกระบวนการนะครับ โอเคนะครับน้องๆ คลิปนี้คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับข้อมูลนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้พี่ลองสมัครรหัสไหนให้ดูนะครับ ก็บอกได้นะครับผมเออพี่ก็ ลืมไปว่ารหัสนี้มันมีการสมัครไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเน็ตฟรีแน่นอนที่ใช้ได้จริงแน่นอนนะครับน้องๆรหัสนี้ไม่มีโกหกนะครับ ใช้ได้จริงแน่นอน แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้จริงคือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมอันนั้นก็ชัวร์เหมือนกันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เคยใช้เน็ตฟรีตัวนี้ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับผมแต่ฟรีแค่ครั้งเดียวนะทุกคนมันฟรีแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าครั้งที่สองจะมาใช้อีกทีนี้ไม่ได้แล้วครับ คือมันกดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเสียตังค์นะครับผมใครที่มีเงิน ใครที่มียอดเงินคงเหลือเยอะๆนะครับ อย่าไปกดสมัครเด็ดขาดในรอบที่สองนะครับผมเพราะว่าเสียเงินนะครับผมมันฟรีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมโอเค คลิปนี้พี่จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับมีฟองแชนแนลครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา พี่จะเอาความรู้ไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอในทุกๆวันเลยครับ ผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ